ปั่นให้มันหน่อยมอง
รอบๆนี่จะเป็นป่ามันครับพี่น้อง ที่ปัดน้ำพังน้ำฝนชำรุด อืม
มันก็สวย มันน้อง
คลิปคลิปลุงเอกจะไม่ยาวนะครับสองถึงสามนาที
จริงเหรอ นี่มันกี่นาทีแล้วตั้งแต่ถ่ายมาเนี่ย
โอ้ครบสามนาทีกับตัดออก
อี พีหนึ่งสองสาม
<laughs> นี่เรียกต้นทุเรียนมีแต่ต้นทุเรียนโอ้ย
โอ้
ชุ่มช่ำช่ำชุ่ม
ปลูกติดกันแท้ ถึงนี่
อ่ะ
ปลูกมันติดกันอย่างนี้
เขาจะได้หลายๆต้นนี่
อืม เจอ
ออเดนโอแกมเคยมากี่ครั้งมาฝั่งนี้ครั้งเดียวเนาะ
เจอนักเลงนักเลงประจำซอย
เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่น เต็มทางเลยนักเลง วัยรุ่นต้องหยุด สวยมากเลยไม่เป็นไม่เป็น
อืม
โรค lumpy skin
อืม
lumpy skin
อย่างธรรมชาติบ้านเฮาแค่นี้แล้วเขาบ่ได้นี่
เขาต้องออกมาเลี้ยงวัวฝนแค่ไหนก็ต้องมา ไอเรานี่หมกอยู่แต่ในบ้านนะ
อืม โอ้เงินแสนตัวนั้น
แสนเลยนับเอาตัวละหมื่นตัวละสองหมื่น
ถ้าสามเดือนที่แล้วเนี่ยสามเดือนที่แล้วนี่ตัวละสองหมื่นสามหมื่นที่สามหมื่นขึ้นดิ
ครับ สองหมื่นสามหมื่นเลย เงินแสนก็อยู่เหมือนมือ
บ่ต่ำกว่าสามแสนนะ
ทุกวันนี้ไม่กล้าซื้อนะ
ตอนที่พี่ขายวัวโอ้ยสี่ห้าตัวได้เท่าไหร่ได้แปดพันมั้งเงินผ่อนอีกต่างหาก ขายให้พ่อใหญ่หม่อง พ่อใหญ่หม่องก็ซื้อจนทุกวันนี้นี่แกมีวัวห้าหกตัวแกได้ลูกบ้างแกก็ขาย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 ซื้อขายอะไรประมาณนี้นะ หมุนเวียนเพียงจนทุกวันนี้นี่แหละ
เว้ย
ป้ายอะไรชำรุดมา น้ำร้าย
มันเป็นมอไซค์ข้าง
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตหมายความว่าจังไง
โอ้ยใช่คือเก่าเลย
อ้าวเข้าให้เขาอยู่บ่ล่ะ
อืม คนก็มาเลี้ยงวัวมาอะไรอย่างเงี้ย
มา เข้าออกได้อยู่วะ
ศูนย์พัก ไม่รู้แหละมาถึงนี่แล้ว
ทางโน้นมีประตูไหมล่ะ
อืม
เขาเปิดไว้อย่างนี้ตลอดวะประตูนี้หรือไง
ก็ให้รถ